MicroStrategy ใครอะ
Wait a minute. Who are you?
ไม่เห็นรู้จักเลย ต้องรู้จักไหม ต้องสนใจ ต้องสนใจ เพราะว่าบริษัท MicroStrategy เนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตคนใหม่ที่อาจจะสามารถลากราคา Bitcoin รอบนี้ให้ร่วงลึกได้เลยนะทำไม ก็เพราะว่า MicroStrategy เนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นBitcoin treasury คือเป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin เอาไว้มากที่สุดในโลก และสถานการณ์ของ MicroStrategy ตอนนี้ก็ประกาศขาดทุนล่าสุด 670 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเจ้าของก็คือ Michael Saylor เป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นระดับ billionaire ขึ้นปก Forbes มาแล้ว เป็นราชาคริปโตก็ได้นะคนหนึ่ง เฮ้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เศรษฐีพันล้านที่ได้ลงหน้าปก Forbes อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า Michael Saylor นี้จะเป็นแคนดิเดตคนใหม่ลากราคา Bitcoin ให้ลงเหวอีกหรือเปล่า สนับสนุนข้อมูลการล้วงแงะแคะหุ้น MicroStrategy กับทรายได้ที่ QR Code นี้ค่ะ หรือแค่กด Subscribe กดสิ กดยัง กด Subscribe เอาไว้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ช่อง Sai Money Monster แล้วก็ทีมงานทุกคนในการทำคลิปออกมาให้สนุกสนานแถมยังเป็นอิสระเสรีจากผู้ควบคุมทุกคน ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ งาน MicroStrategy บอกเลยว่ามันแบบหวาดเสียวหวาดเสียวเหมือนรถไฟเหาะที่กำลังจะดิ่งลงเลยค่ะ เพราะว่าคำหนึ่งนะคะที่ MicroStrategy ใช้ก็คือเขาลงทุน Bitcoin โดยการกู้เงินมาลงทุนใน Bitcoin ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราอิบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเล่าแบบรายละเอียดแน่นอน แต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะโพธนาให้ฟังก่อนนะคะว่า billionaire เหล่าเศรษฐีพันล้านทั้งหลายที่เคยลงหน้าปก Forbes มาแล้ว แล้วได้ชื่อว่าเป็นราชาคริปโตนะคะ ลากตลาดดิ่งเหวมาแล้ว 2 คนค่ะ คนแรกแซมแบงค์แมนฟรีสังกัด FTX นะคะ ตอนนั้นคุณแซมแบงค์แมนฟรีลากตลาด Bitcoin ลงไปติดลบ 65% ต่อมาฉางเผิงเจ้าค่ะ CZ แห่ง Binance นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ลากตลาดลงมาได้ถึงติดลบ 57% ทั้ง 2 คนไปเยี่ยมคุกมาแล้วค่ะ แต่ว่าคุณ CZ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ส่วนคุณ Michael Saylor เจ้าของ MicroStrategy คนนี้ก็เป็น billionaire เหมือนกันระดับ 8,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือได้ขึ้นหน้าปก Forbes เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามขั้นตอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โดนอะไรค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไร แค่มีความเป็นไปได้เฉยๆ เพราะล่าสุดบริษัท MicroStrategy ที่เคยเติบโตถึง 1,540% ตั้งแต่ปี 2020 มาจนถึงวันนี้ แล้วก็เคยโดดเด่น outperforming ใน S&P 500 นะคะ ตอนนี้ประกาศขาดทุน 670 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Earning per share คือผลตอบแทนต่อหุ้นเนี่ยนะคะ จากที่คาดการณ์ว่าจะติดลบแค่ 0.12 กลายเป็นติดลบถึง 3.20 นะคะ รายได้คาดการณ์จากที่คาดการณ์ว่าจะทำรายได้ได้ 123 ล้าน รายได้ก็มาแค่ 120 ล้าน ก็เลยทำให้ EPS Surprise นะคะ ติดลบ 2,566.67% ฟังอย่างนี้แล้วแบบ อ้าว ก็ตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันร่วงอยู่ไม่ใช่เหรอ ตลาดไหนๆเขาก็ขาดทุนทั้งนั้นแหละ นี่อะไร บริษัทขาดทุนแค่ 670 ล้าน มันจะอะไร มันจะอะไรนักหนา มันอะไรค่ะ เพราะว่าบริษัท MicroStrategy เนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็น Bitcoin treasury เป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นการที่บริษัทนี้มันร่วง เดี๋ยวทรายจะอธิบายให้ฟังละเอียดเลยนะคะว่ามันจะมีผลที่ทำให้ลากราคา Bitcoin ลงมาได้ยังไง ปูเสื่อค่ะทุกคน มาย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2013 นะคะ Michael Saylor เขาเคยเป็นคนคนหนึ่งด้วยนะคะที่แบบ ไม่เอา Bitcoin อ่ะเขาเคยทวีตลง account ของตัวเองเลยนะคะด่า Bitcoin เลยว่าไม่ต่างจากพนันออนไลน์นะไอเหรียญเนี้ย แต่หลังจากที่โพสต์อันนั้นแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งไปทำอะไรไม่รู้กลับมาอีกทีบอกว่า Bitcoin นี่มันเจ๋งที่สุดเลยนะ และหลังจากนั้น Michael Saylor นะคะก็ใช้บริษัท MicroStrategy ค่ะ ในการลงทุน Bitcoin แล้วก็กลายเป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในโลก ข้อมูลวันที่ 27 มกราคม 2025 นะคะ บริษัท MicroStrategy ที่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นแค่ Strategy แล้วล่ะ มี Bitcoin อยู่ทั้งหมด 471,107 เหรียญ ทั้งหมดนี้เป็นมูลค่าจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะคะ 29,733 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขีดเส้นใต้ อ่ะ และเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ บริษัท MicroStrategy ของ Michael Saylor เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ลงทุนแค่ใน Bitcoin ค่ะ คือเขาเป็นบริษัทบริษัทเลย คือเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ แต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรในการทำซอฟต์แวร์ เพราะชื่อเสียงเน้นๆ ก็คือมาจากการลงทุน Bitcoin ค่ะ แอบไปดูหุ้น Strategy กันนะคะใส่ย้อนย้อนย้อนกลับไปเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าหุ้น Strategy อยู่มานานนานและตั้งแต่ 199 กว่าและราคาก็เนี่ย ยิงยาวเลขตัวเดียวอย่างมากก็อ่ะ10 กว่ากว่าดอลลาร์สหรัฐจนกระทั่งมาบูม ตอนที่ Michael Saylor เริ่มลงทุนใน Bitcoin เนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง Michael Saylor นะคะเขาเอากำไรที่ MicroStrategy ทำได้ไปซื้อ Bitcoin หรือว่าลงทุนใน Bitcoin ซื้อเยอะซื้อสม่ำเสมอซื้อตลอดซื้อทุกราคา ซื้อจนทำให้ MicroStrategy ได้ชื่อว่า world's first and largest Bitcoin Treasury Company ก็เลยทำให้มูลค่าของบริษัท MicroStrategy นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงตาม Bitcoin เลยค่ะ Bitcoin ขึ้น MicroStrategy ก็ขึ้น Bitcoin ร่วง MicroStrategy ก็ร่วง ร่วง 80-90% MicroStrategy ก็ร่วงตามค่ะ เหมือนกันถ้าขึ้นมากี่พันเปอร์เซ็นต์ MicroStrategy ก็ขึ้นด้วยค่ะ จนกระทั่ง MicroStrategy นะคะ หุ้นเนี่ยเคยขึ้นไปแพงกว่า 500 ดอลลาร์สหรัฐมาแล้ว เมื่อเห็นทรงนี้ คุณ Michael Saylor ก็พูดเลยว่าเขามั่นใจในคุณสมบัติของ Bitcoin แบบสุดสุดของสุดๆ และเมื่อเขามั่นใจขนาดนั้นสิ่งที่ Michael Saylor ทำต่อมาก็คือ strategy การลงทุนที่เรียกว่า ยืมเงินมาลงทุนใน Bitcoin นั่นแหละค่ะ ซึ่ง Michael Saylor เนี่ยก็บอกเลยว่าเขามี strategy ทางการเงินที่ฉลาดเลยนะคะ เพราะว่าเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยจะหาเงินยืมเงินมาซื้อ Bitcoin เขาก็สามารถที่จะหาเงินอันนั้นมาได้โดยชนิดที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย 0% เลยนะ โดยการที่บริษัท MicroStrategy ค่ะ ออกพันธบัตรขึ้นมาเรียกว่า convertible bond ก็คือพันธบัตรที่จะสามารถแปลงร่างกลายเป็นหุ้นได้ทีหลังนั่นเองค่ะ คืองี้นะ คิดภาพเลย เหมือนขายคูปองเลย คูปองที่ขายไปแล้วบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นมันขึ้นไปถึงตรงนี้ตรงนี้นะ ไอ้คูปองใบเนี้ยเปลี่ยนเป็นหุ้นให้เลยนะ ซึ่ง MicroStrategy ได้ออกไอ้ convertible bond หรือว่าเจ้าคูปองนั้นนะออกมามูลค่าถึง 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ก็คือจำนวนเงินที่เขายืมคนมาซื้อ Bitcoin นะคะ โดยเงื่อนไขที่เจ้าบอนด์ตัวนี้จะแปลงร่างกลายเป็นหุ้นน่ะก็ต่อเมื่อราคาหุ้นของ MicroStrategy ขึ้นจากวันที่ออกบอนด์ไป 55% ส่วนกำหนดระยะเวลาก็คือ 5 ปีค่ะ นับจากวันที่ขายก็คือปี 2029 และเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหุ้นมันไม่ได้ขึ้นไปขนาดนั้น ไม่ได้ตามเงื่อนไขก็ไม่ได้แปลงร่างไปเป็นหุ้น แต่ทุกคนได้เงินคืน อันนี้คือเงื่อนไขนะมันก็เลยทำให้มีนักลงทุนจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ที่โอเค งั้นฉันให้เธอยืมเงินแบบไม่เอาดอกเบี้ยก็ได้ เพราะว่าฉันพอใจกับ condition เนี่ยซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนพอใจกับ condition นี้ทั้งๆที่เป็นการให้ยืมเงินแบบไม่มีดอกเบี้ยนะ ก็คือว่าคนคาดหวังว่าหรือพนันว่าก็ได้ หุ้นของ MicroStrategy อ่ะมันจะขึ้นไปได้ถึงตรงที่มันจะเปลี่ยนจากบอนด์กลายเป็นหุ้นได้ก็คือ 55% อ่ะ คนคิดว่าทำได้ และถ้าถึงวันที่ราคาขึ้นไปถึงตรงนั้น ก็เท่ากับว่าคนที่ซื้อบอนด์ในวันนี้จะได้หุ้นมาในราคาที่มันสูงกว่าหน้าบัตรหน้าคูปองที่เขาซื้อก็คือกำไรนั่นเอง แต่ดีลนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงตรงนั้น นักลงทุนก็ยังจะได้เงินต้นคืนครบจำนวนในปี 2029 จริงเหรอ ซึ่งทรายจะชี้ให้เห็นความเสี่ยงของดีลนี้ 2 ข้อ ข้อแรกก็คือความเสี่ยงแบบเบาๆค่ะ รับได้ ความเสี่ยงแบบเบาๆ ข้อแรกก็คือจะเป็นการเอาเงินลงไปจมไว้เฉยๆ หรือเปล่าดอกเบี้ยก็ไม่ได้นานตั้ง 5 ปี เพราะเงื่อนไขของ convertible bond เนี่ย ตัวบอนด์เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นหุ้นกู้ก็ต่อเมื่อราคาหุ้นของ MicroStrategy ขึ้นไป 55% จากวันที่ขายบอนด์ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากราคาหุ้นวันนั้นนะคะที่ขายบอนด์ก็คือวันที่ 20 พฤศจิกายน 2024 ราคาหุ้น MicroStrategy มันแพงกว่า 500 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นอีกนะ ก็วันถัดจากวันที่ประกาศขายบอลคือวันที่ 21 พฤศจิกายน 2024 ราคาหุ้น MicroStrategy ขึ้นไป all time high ที่ 543 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ถึงแม้ว่าจะขึ้นไปแป๊บเดียวก็ตาม กลับมาดูที่ตัวเลขแบบคิดกลมๆ ง่ายๆละกัน ถ้าจะให้มันขึ้นไปที่ 55%แปลว่าหุ้น MicroStrategy จะต้องขึ้นไปให้ถึง 775 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ไอ้เจ้า convertible bond เนี่ยมันถึงจะแปลงร่างกลายเป็นหุ้น เอาจริงๆ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะว่า Michael Saylor บอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนคุณก็ได้เงินต้นคืนเอาได้คืนจริงหรือเปล่า นี่แหละคือความเสี่ยงข้อที่ 2 ว่าไอ้เงินต้นที่บอกว่าจะได้คืนเนี่ยจริงเหรอ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะลูกหนี้อ่ะต่อให้จะมีแบบสัญญาอะไรสัญญาปากสัญญากระดาษสัญญาอะไรก็ตาม ว่าจะคืนหนี้ว่าจะคืนเงินน่ะคุณสมบัติเดียวเลยที่จะทำให้ลูกหนี้คืนเงินเราได้ ก็คือ เขามีเงินมาคืนค่ะ ซึ่งไอ้เจ้า convertible bond เนี่ยนะมันก็คือเงินที่ MicroStrategy ยืมไปซื้อ Bitcoin ในดอกเบี้ยที่ 0%ด้วย ซึ่งไอการยืมเงินไปลงทุนเนี่ยนะคะ มันไม่ต่างอะไรเลยค่ะ จากการ leverage พลังทวี การคูณมันเพิ่มเข้าไปนั่นแหละ ถ้าเป็นคนเล่นหุ้นทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราจะ leverage ใช่ปะก็คือไป ยืมโบรกเกอร์มาซื้อหุ้น เราก็จะสามารถ leverage ได้ไม่ว่าจะเป็น call option หรือว่าแบบจะแทง short แทง long อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนั้นอ่ะคือกู้มาจากโบรกเกอร์ไง แต่ในกรณีของ MicroStrategy อ่ะเขาฉลาดกว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าเขากู้มาจากนักลงทุนทั่วไปแบบไม่มีดอกเบี้ย แต่อย่างไรก็ตามการกู้มาลงทุนนี้ก็ยังจะเป็นการ leverage อยู่ดี ทดคำนี้กันไว้ก่อนนะคะ เจ้า leverage หรือว่าพลังทวีเนี่ย ทีนี้เรามาต่อกันที่คำว่า วงจรขาขึ้นกันก่อนค่ะ ซึ่งการที่ MicroStrategy นะคะ เขาเป็นผู้ที่ซื้อ Bitcoin ลงทุนใน Bitcoin เป็นบริษัทที่ลงทุนใน Bitcoin มากที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็ดูจะมีความน่าเชื่อถือทางด้าน Bitcoin ใช่ไหมคะ ยิ่ง MicroStrategy เนี่ยซื้อ Bitcoin เยอะ ตลาดก็ยิ่งฮือฮาค่ะ ซึ่งมันก็จะมีข่าวออกมาตลอดเลยนะ ก่อนหน้านี้นะว่า MicroStrategy ซื้อ Bitcoin ทุกราคา ซื้อ Bitcoin ทุกสัปดาห์ จนกระทั่ง หยุดซื้อยังดีนะ ตอนนี้ตอนที่ทรายอัดอยู่นี่ก็คือยังแค่หยุดซื้อยังไม่ได้เท ทีนี้พอ MicroStrategy อ่ะเขาซื้อไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ปะซึ่งเขากลายเป็นรายใหญ่แล้วยิ่งเขาซื้อเยอะเนี้ย sentiment ของ Bitcoin มันก็จะยิ่งดีค่ะ แล้วมันก็จะยิ่งทำให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าแบบเออ Bitcoin นี่เออรายใหญ่เขายังลงเลยเออลงตามลงตามดีกว่า ก็คือยิ่งทำให้ราคาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะขึ้นไปด้วยค่ะ ซึ่งการที่ MicroStrategy ทำอย่างนี้นะคะ มันก็มีประโยชน์กับบริษัทเขาเองมากๆค่ะ เพราะว่าบริษัทเขาลงทุนใน Bitcoin ยิ่งเขาทำให้คนทั่วไปเชื่อถือใน Bitcoin ได้มากขึ้น ซื้อ Bitcoin มากขึ้น ราคา Bitcoin ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ยิ่งราคา Bitcoin สูงมากขึ้น หุ้นของ MicroStrategy มันก็จะสูงมากขึ้นด้วยค่ะ loop แบบนี้นะคะ มันก็คือ loop วงจรขาขึ้นค่ะ ที่ยิ่งอันนี้ขึ้น อันนั้นก็ขึ้น มันก็จะยิ่งขึ้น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 ไปกันใหญ่ค่ะ จนกระทั่งมีนักวิเคราะห์การเงินบางคนนะคะ ออกมาเรียกวิธีการที่ทำให้ราคาของสินทรัพย์ขึ้นแบบนี้ของ MicroStrategy ว่า Infinite Money Glitch หรือความผิดพลาดทางการเงินแบบไม่มีที่สิ้นสุด บางคนเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ ซึ่งสำหรับทรายคำว่าแชร์ลูกโซ่ทรายว่ามันเกินไปนิดนึง เพราะว่า MicroStrategy อย่างน้อยก็ยังเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ทำเงินได้จริง ๆ แล้วการที่ราคา Bitcoin มันขึ้นไปขนาดนั้น มันไม่ใช่เพราะ MicroStrategy ทั้งหมดถูกไหม มันก็มีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะ Backlog ใหญ่กว่า MicroStrategy ตั้งเยอะ แต่ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ไม่ได้ แต่มันก็มีคนตั้งชื่อให้อย่างอื่นอีกนะคะ เขาตั้งชื่อว่า financial engineering หรือวิศวกรรมทางการเงินจำการกู้ของ MicroStrategy ได้ใช่ไหมคะ ที่เล่าไปเมื่อกี้นี้เองว่า MicroStrategy อ่ะเขาไปกู้เงินจากคนมา 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นการ leverage ค่ะ ก็คือกู้เงินมาซื้อ ซึ่งการกู้เงินมาซื้อเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้น MicroStrategy นะคะ มีค่าพรีเมียมที่สูงใช้ได้ค่ะ ค่าพรีเมียมที่ว่าเนี่ยก็คือหุ้นของ MicroStrategy นะคะ สูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์ที่แท้จริงที่ถืออยู่ค่ะ ก็คือสูงกว่า Net Asset Value NAV ย้ำอีกครั้งนะคะว่าหุ้น MicroStrategy มันขึ้นลงตามราคาของ Bitcoin ใช่ไหม แต่มาดูตัวเลขนี้กันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อมูลวันที่ 27 มกราคม 2025 MicroStrategy มี Bitcoin ทั้งหมด 471,107 เหรียญ เป็นมูลค่า 29,733 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่บริษัท MicroStrategy วันนี้มีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ 90,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แปลว่าราคาหุ้นของ MicroStrategy นั้นขายเกินกว่า NAV Net Asset Value หรือว่ามูลค่าของสินทรัพย์ที่เขาถืออยู่ในมือจริงๆ เนี่ย ขายเกินนะ 3 เท่า ซึ่ง NAV Premium ของ MicroStrategy นะคะ เคยขึ้นไปสูงสุดถึง 3.16 ค่ะ นี่จะเรียกว่าเสน่ห์ก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าซื้อหุ้น MicroStrategy อ่ะมันมีค่าพรีเมียมอีกใช่ปะแปลว่าถ้า Bitcoin ขึ้น 1 MicroStrategy ขึ้นเลย 3 เฮ้ย อย่างนี้ซื้อหุ้น MicroStrategy ก็ดีกว่าลงทุน Bitcoin ดิดูรวยกว่าอีก แต่ ค่าพรีเมียมอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะไหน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 มาจากไหน มันก็ไม่รู้ไงว่ามันมาจากไหน มันคือ sentiment ของนักลงทุนที่ให้ความเชื่อว่าหุ้นของ MicroStrategy มันจะขึ้นไปได้มากมายขนาดนั้น แต่ไอ้คำว่าค่าพรีเมียมที่มันอยู่ที่ 3 มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีเลยนะ ว่ามันจะคงที่อยู่ที่ 3 ตลอดไป ไม่การันตีแม้กระทั่งว่ามันจะเป็นบวกตลอดไป มันอาจจะติดลบก็ได้ มันขึ้นอยู่กับแค่ว่าคนส่วนใหญ่เชื่ออย่างไรกับหุ้นของ MicroStrategy และ Bitcoin แค่นั้นแหละ แล้วราคาของหุ้น MicroStrategy เนี่ยมันก็ยิ่งอยู่บนความเสี่ยงหนักเข้าไปอีก เมื่อมีบริษัทที่ชื่อว่า Citron มา short ใส่ราคาหุ้นของ MicroStrategy ค่ะ ก็เลยทำให้ราคาของหุ้น MicroStrategy นะคะ มันยืนสูงขนาดนั้นไม่ไหวร่วงค่ะ และสิ่งที่น่าหวาดเสียวสำหรับ MicroStrategy ต่อมาเลยก็คือ ตอนนี้จะเห็นใช่เปล่าว่า ราคา Bitcoin อ่ะมันไม่ไปไหน มันยังไม่ร่วง แต่มันก็ไม่ขึ้น มันดูทรงๆ สุดๆ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปทางไหนใช่ปะ ยิ่งถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin นะ ถ้ามันเกิดลงขึ้นมา MicroStrategy อ่ะเขากู้เงินมาลงทุนใช่ปะถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin มันลงอ่ะ MicroStrategy จะโดนกดดันให้จะต้องขาย Bitcoin ออกมาค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินไปคืนหนี้ แล้วจำได้ปะที่บอกว่า MicroStrategy อ่ะเขาซื้อ Bitcoin มากที่สุดในโลกจนเขาแบบได้ชื่อว่าแบบ Bitcoin treasury แล้วอะว่าตัวใหญ่นะซื้อนะคนก็จะอยากซื้อตาม แล้วถ้าตัวใหญ่ขายอะ ตัวใหญ่ขายนักลงทุนตัวเล็กๆมันก็ตกใจหมดดิตัวใหญ่ขายเดี๋ยวจะมีคนขายตามค่ะ และแน่นอนไอ้ตลาดแบบนี้เนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับ sentiment มันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนหนึ่งเลยแหละ ถ้ารายใหญ่ขายรายเล็กเห็นมีคนขายตาม มีคนเห็นเดี๋ยวมีคนแห่ขายตาม แล้วมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันร่วงดิ่งลงมาได้ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็น loop ที่แย่หน่อยนะคะสำหรับ MicroStrategy คือถ้าราคา Bitcoin ร่วง MicroStrategy ก็จะต้องโดนกดดันให้ขาย Bitcoin แล้วพอ MicroStrategy ขาย Bitcoin เดี๋ยวมีคนขายตามราคา Bitcoin ก็จะยิ่งร่วงลงไปอีก มันก็จะยิ่งกดดันให้ MicroStrategy ต้องยิ่งขาย Bitcoin เข้าไปอีก ทีนี้มูลค่าทรัพย์สินของ MicroStrategy มันก็จะเป็น loop ลงที่แบบแย่ แล้วราคาหุ้นของ MicroStrategy ก็จะร่วงแรงได้เหมือนกันค่ะ ใดๆที่เล่ามาเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่านี่คือบริษัทที่ชื่อว่า MicroStrategy นะ ซึ่งวันนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Strategy แล้วไม่เกี่ยวอะไรเลยกับพื้นฐานของคำว่า Bitcoin แยกกันนะ ซึ่งถามทรายนะว่าถ้าเกิดว่าจะลงทุนใน Bitcoin ทำไมไม่ซื้อ Bitcoin แล้วก็เก็บไว้ใน Cold Wallet เองอ่ะจะไปซื้อหุ้นของคนอื่นที่เขามาลงทุนใน Bitcoin อีกทีทำไม แต่ใดๆ นี่แหละเหตุผลที่ใครก็ตามลงทุนใน Bitcoin ก็จะต้องส่อง MicroStrategy เอาไว้หน่อย เพราะว่าเขาก็มีความสามารถในการที่จะ ลากราคา Bitcoin ให้ร่วงลงมาได้ ช้อนอยู่ไหน เอามาเช็ดหน่อยสิ